เฮ้ยของก็มาส่งช้าจะให้กูโดน monster จับด้วย
ปกติดีนี่ ไป
<laughs>
มาส่งช้าตั้งครึ่งเกือบ1
ครับ
ชั่วโมง
คำว่าปกติของเองนี่คือ เอ๊ะไปทางไหนวะทีม
อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวมาเลยเหรอ
<laughs> เห็น
เจเอฟเราเพิ่งเข้ามาอีก อยากเช็คหลังบ่อยๆอ่ะ
ทำไมใครตุยตุดเหรอ
โอ้ปีนี้ตัวดีว่ะที่สวยสุดเลย
<laughs>
ตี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 
โอ้ โหกูแย่แล้ว
เอฟติดละไม
<laughs> เรายังไม่รู้เลยว่าเราตีกันไง
ดูเสื้อ เจ้าดีเสื้อเจ้าเล่นสีแดงน่ะเลือดดองนั้นเลยนะ
<laughs>
มาดูได้ว่าเราตีเพื่อนตายเปล่าดูที่เสื้อถ้าที่เราเป็นเลือดคือเพื่อนคือนั่นแหละคือเรา
มันมี <laughs>
คือเลือดเราเอฟ
คือมันแมงสาบกับเพิงมันยืนดับซ้อนกันอยู่อะกูก็ไม่รู้
ก็ใช่ไงบอกว่าโยนก่อนก็ได้เดินง่าย
<laughs> อ่าแล้วดันไปอยู่ใกล้กันด้วยโอ้โหสุดยอดอะ
โอเคปะ ก็ใช่ไม่แต่แค่เราเฉยเลย
<laughs> เอานะอย่างน้อยเราก็ได้ของมานะที่
ใช่ได้เยอะอยู่ได้มา170 กว่าบาท ไปกลับบ้านเลย
<laughs> โอเค
อ่ะปิดตัวไปทำไม
ก็จะหยิบของ
ดีได้ไหม
<laughs> ได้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 
ได้โอเค ตามมาตามมาหวยหลงตาม ตกเลย
ไอเราก็นึกว่า
จะตกอย่างนั้นดีไปเจอ
ไอเราก็นึกว่าอะไรโถ
เดี๋ยวดีๆผมก็จะดีเนี่ยเราเอฟด้วยไงเดี๋ยวหลงทางเพราะแต่นี้เอฟเล่นบ่อยมีแบบเนี้ย
<laughs> หลงทุกด่าน
130ไงเอฟ
ร้อยสามสิบเลย
เอฟไม่โควต้าโควต้าแค่หลง130 มา
อืม อย่าลืมนะทีมข้ามสะพานติดก็ฮิฮีให้เรารู้เห็นปะ มุนวอล์ก
โอเคโอเค
โอ้โหแค่เสียงสะพานก็ไม่น่าข้ามแล้วเหี้ย ฮิ
มันเดอร์เว็บถ้าเกิดเราตายก็กลับบ้านเลยถ้าคนหนึ่งตาย
ไอ้กลับอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะกลับไม่ได้อะทีมแต่
ว่าตัวทาง
เออ <laughs> จะกลับถูกอะ
<laughs>
โอ้ ดูนะฮะการไล่ผึ้งโอ้โห
เดียวเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวสักว่าหัวหน้าเขาจะไอ้นี่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
เราชื่อเรา
ถือปืนมาขู่แล้ว
แบบเป็นแบบ
<laughs> ทำงาน
ไม่โม
ไปเลยไปว่ามีว่า8 ชิ้นอะ
แปดชิ้นเนี่ย
ก็ไปฉายสี่พวกสี่
อืม ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยข้างล่าง
เดี๋ยวน้ำมันท่อ
อ๋อ <laughs> แล้วทำไมมันเดินกันด้วยเนี่ย ไอ้เหี้ย
อ้าวลืมกด confirm
เดี๋ยวดิเนย
เดี๋ยวนะพีเอฟเข้ามาแล้วเหรอ
อยู่
ตอนนี้เอฟ
อะไรอะ
<laughs> ไม่เห็นตัวพี่เอฟ
อะไร
อ้าวในบักเหรอไอ้เดี๋ยวในบักเดี๋ยว
เออ
รอบหน้าพี่รีให้โอเคพี่เข้าใจพี่ให้โดนอยู่พี่บักเนี้ยไป
เออ
ก่อน
เชี่ย
หนูไม่เห็นตัวพี่เอฟอ่ะ
เพราะฉันคือวิญญา
ไม่เป็นไร วิญญาณ
ณ ทุกข์ทรมาน
ได้เดี๋ยวรอบหน้ารีให้
ถ้าพีเอฟตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยหนูก็ได้เห็นแหละ
อ๋องั้นพี่ต้องตายใช่ไหม
เดี๋ยวคือ จะบอกว่าให้เอฟตายเหรอ
เพราะฉันคือวิญญาณ
เออได้ติดเอฟไปเลยตอนเนี้ย
มันหนูไม่ได้ยินเสียงพี่เอฟแล้วอ่ะ
เอฟ
ฮะ
ฮะ
อันนี้ไง
เหมือนกูโดน
แม่เอฟใช่ไหม
ไหน
มันเห็นตัวปลอมเนี่ยเลย
พี่อยู่นี่
อ่านี่ใครอ่ะ
โอเคเนยหล่อแล้วอ่ะ
ในหลอดแล้ว
ไม่ได้หลอนเดี๋ยวพี่ดูนี่พี่มาด
เนยหล่อแล้วอ่ะ
ู
เน
พี่มาดูหนูเห็นมีคนอยู่หน้าประตู
ย
เนยพี่อยู่นี่
หนูเห็นมีคนอยู่หน้าประตู
พี่อยู่นี่เนย
อะ
เนยพี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่
player
เนยพี่อยู่นี่
พีเอฟอยู่ไหนตอนนี้พีเอฟอยู่ไหน
พี่อยู่หลังเนยตอนเนี้ย
เนยพี่อยู่นี่
ไม่เห็นหนูก็ไม่ได้ยินเสียงด้วย
ฮะไม่ได้ยินเสียงด้วยเหรอ
โอ้ ย เปย์บังแหละ
หนูไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ดีแล้ว
ใช่ใช่พี่เห็นพูดแทนให้ก็บอกเอฟบอกว่าเนย
ยังยัง
เอฟบอกเอาเหรอ โอเค
อะไรอะไร
ตันแล้วตันแล้วป่าพี่ไปแล้ว
เนี่ยหนูเห็นอยู่เนี่ย
เนยหลอดเลยพี่ไปเห็นเลยเอ็กอยู่ข้างๆเนยตอนเนี้ย เหมือนพี่เป็นร่างทรงเหรอตอนเนี้ย
แรงสูง
ตอนนี้ก็เป็นผีอ่ะ
เออหนูยินเสียงเพลงงงงี้งงงี้งงงี้อยู่อะ
หลอดใหญ่แล้วหลอดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลอดแล้วอ่ะ
นี่ไงได้ยินแล้วต้องอยู่ที่ยาถึงจะได้ยินไอ้บ้าเอ้ย
อ้าวเอฟเป็นผีพ่อหยาเนี่ย
เอา กูผีเผายานแล้ว
ไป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 ทางไหนไปตรงนู้นหรอปะไปทางไหนไปไกลๆอ่ะ
เชี่ยแบบนี้ก็สนุกนะเนี่ย
โอ้เกือบมัวแต่มองโทรศัพท์
โอ้ยเนี่ยมาทำงานนั่งได้เหรอได้ไงฮะเดี๋ยวหักเงินเดือนได้เลย
เอาแล้วทีมถือปืนแล้ว
เดี๋ยวมีปืนด้วย <laughs> ไม่ได้ตอนนี้ ไม่
พี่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 ทีมตีพีเอฟตีพีเอฟให้ตายสิแล้วให้พีเอฟเกิดใหม่
อ๋อกูรู้ละ
อุ้ยผีหลอกช็อต
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ
<laughs> ไปอ่ะ
กูรู้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กูรู้แล้วทีมว่าเราจะรู้กันได้ไง
ว่า
อับดุลเอ้ย
อ๋อเอาดูเอ
<laughs>
อใน นี่เดี๋ยวนี้ เนี่ย มันเดินแอปตามเชือกมาตามแสงไฟ
โอเค ได้เลยทางไหนนะ
แต่ตอนนี้หลงอีกแล้ว
โอ้
ลาลงเด้อ
มันก็แค่คอนเทนต์เนยเชื่อพี่สิ
2,000 years later.
เอา เชียนี่หลงจริง โอ้ทางหนีไปกะ ฮัลโหล
เอ๊ะไปไหนอ่ะ
กูมาโผล่ทางหนีไฟกะ
เนี่ยมันแค่ว่าแกะหลงได้ไงอ่ะ
<laughs> กูก็ไม่รู้
เดินได้ไกลใช้หลงได้ไงวะมันเรื่องจริงๆคนนี้
แล้วกูมาโผล่ทางหนีไฟกะ
โอ้เก่งจริงๆว่ะแม่งเดินได้กันแท้หลงทางไงวะ โอเคบน
คอนเทนต์คอนเทนต์
เดินตามเชือกอ่ะ
เกือบ อืม อ้าวสวัสดีดีม
เจฟเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้
อะไรนะ กูเห็นหมามันแว้งกลับเมื่อกี้เนี่ย
เจฟมาโหล
<laughs> ใช่ใช่มึงใช่ไหม
เห็นในกี้โคตรหาเลย
<laughs> ขึ้นแล้ว
ไม่เอาเหรอ
ขึ้นแล้ว กลับไปก็โดนหมาเด็กอยู่ดีน้องขึ้นเถอะ
เมื่อกี้ไหนกรีดวะเห็นไหมกรีดเหรอ
<laughs> ใช่
โคตรหาเลย
<laughs>
เกือบ <laughs> เกือบ
จะบอกทางไงว่าในทางเอาผีไฟปะโคตรเทพเลย
เชี่ย เชี่ยเรามัน คือเมื่อกี้กูเดินไปอ่ะแล้วกูก็มองที่รอยเท้าอ่ะรอยเท้ามันหายไป
แอะ
แล้วกู
บอกให้
แบบไอ้เหี้ยน่าจะบักแหละแล้วก็เลยเดินตามรอยเท้าที่มันหายไปเอ้าทางหนีไฟ
อืม
<laughs> โอเค
ก็บอกอยู่ให้ตามแสงกับเชือก
ตามแล้ว
ตามไงวะน่ะ
แสงมันลิบหลี่เหลือเกิน <laughs> เอ้ยกูจะเอาอะไรไปดีวะเนี่ยพั่วแล้วกัน ไปทางไหนวะ ทางนี้แหละ
เอฟล่ะ
แต่เวียบหลงทางอีกไหมเนี่ย
โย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 
ที่ว่าพาแล้ว
กูกำลังคิดอยู่กูจะเอาอะไรมาดีเปิดมาก็ไม่เห็นพวกมึงแล้ว
อันนี้มันกันกระสุนได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่พวกมึงนั่นแหละ
แล้วหนูก็ไม่บอกคนอื่นด้วยว่ามันกันกระสุนได้อะ
<laughs> ชั่วจริงๆ <laughs> เอ๊ะแล้วไปตรงไหนต่อวะกู
ไม่บอก อย่างนู้นเอฟเดินตรงไปแล้วซ้ายอ่ะ
ตรงตรง
อ๋อ อ๋อตรงไปเลี้ยวขวาใช่ไหมโอเคได้
ซ้ายเว้ย
<laughs> เฮ้ยนั่นลิงปะนั่นใช่ลิงปะนั่นแหละ
นั่นหมาดิ
อ๋อ
ไหน
หมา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 
ไหนอะหมา ลงมา
รอดรอดรอด
ด้วยอย่างครับ
หมาเดินมาแล้วน่ะ
ใครมือว่างเก็บของไปด้วยสองชิ้นหน้าประตูอะ
มีหมา เงียบเงียบ
ไม่มี
ไม่ให้กูเจอกับเนยเมื่อกี้
มี
ไหนอะ
อยู่ทางนู้น
นู่นนู่นไหน เมื่อกี้พี่ไปให้พี่เบรกได้ปะ
เอาเอาเป็นว่าจูจูไว้แล้วกันทีมจูจูไว้
เออพี่ไปพี่ไปพี่ไป เออพี่ไป
โอเคโอเค
ถือว่าเตือนแล้ว
หึ
ไปที่ไปน้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมหมอเล่นไง
น้ำท่วมก็น้ำท่วมอ่ะคือที่ถึงน้ำไม่ได้ต้องคิดกลับ
น้ำท่วมเราต้องว่ายน้ำเล่นต่างหากเรา
ไม่ในห้องนี้ตักเออ
เออ <laughs> อันนั้นน้ำขึ้นเหรอ <laughs>
อะไรอ
ทำขึ้นให้รีบตักดิ
งั้นน้ำมาเกิดอะไรขึ้นนะ
น้ำมาว่ายน้
ไม่น้ำมาบากินมดดิเออ โอ้ปาปาปา
ำน้ำลดต่อผุด
น้ำรถซูเปอร์เซลไงเออ
<laughs> อะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
เนี่ยเอฟเราโดดน้ำดิเอฟโดดน้ำโดดน้ำ เออโดดน้ำ
น้ำวาโลไม่รอด
จมเจ็บ
เออเอาตัวลงเอาตัวลงเอาตัวลงเลย
ฮะ เย้วู้ฮู
เย้
้ อะไรวะเนี่ย
อ่ะขึ้นยาเลยขึ้นยาเลยขึ้นยาเลย
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันขึ้นเลย ไปมาขึ้นดีกว่าปะมีไฟหม้อรออยู่ ปะ
เฮียใครตีตูดกู
กี่กัดกี่ขึ้นกัดเลยป่ะ
ฉลามอยู่นู่น พี่พี่ พี่
โอ้
พี่ถือ
วิ่งไวแต่ด้วย
พี่มันไม่ได้ถืออุ้ยพ่อ ไปแล้ว
โอ้ ฉลาดเหรอ ทีมอะ
ช่างมันเถอะพี่
ไม่พี่จะให้ทีมเอาพวกมาไง
ฮัลโหลฮัลโหล
ทีม
มาช่วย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 
ฉลามฉลาม
เอาพวกมาเอาพวกมา
แล้ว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  มันบอกเราละ ยังไงวะมึงเก่งมึงเก่งเหรอ
เอา รอดเหรอ แมงมุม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 กับฉลาม
เอ้า
แมงมุมด้วยนะ
ได้
แมงมุมมุมแมงมุม
แมงมุมแมงมุม
เอฟพี่ตี
ปั๊บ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 แจ็คพี่จะตายเนี่ยขอรีก่อนขอรีก่อน
ให้ใครตีดิ
รี ให้ว่างตีเลย
พี่มอนนะ
มอนดูยาให้แล้ว ให้ว่างตีเลยตาย
สู้ๆ
เนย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 โอเค ดังฟังไม่จบเลยว่าดาวเหมือนกัน
เอา
เฮ้ยนอนนอนนอน
โอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ย เชี่ยเลือดจะหมด ทีม เชี่ย ไม่ทันวะเลือดกูจะหมด เดี๋ยว จะเก็บไฟฉายสักหน่อย
อันตรายอันตราย
ไม่ไฟฉายอยู่อ่ะ
วิ่งไปเก็บสิครับหนึ่ง
เชี่ยจะไปทันไหมเนี่ย ไปกูก็ตายหาย
ทันทันทัน ไม่ตายไม่ตายนี่กี่โมงเอง
โอ้โหกี่โมงแต่ว่ามึงดู
ตอนอะไรไปฮะ
<laughs> เต็มขนาดนั้นอะ ไอ้ปันดี
เฮ้ยสองโมงสองโมงวะ
โอ้โอ้โอ้
ได้วะ เพิ่งเตะว่าไปสอบมุม เออเนี่ยไม่ฟังเราแล้วอ่ะ
<laughs>
รอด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 
เออหลบก่อนหลบก่อน
โอ้
โอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนนี้เกิดเอ็กซ์มาข้างหลัง
้ เชี่ย
เอฟกลับ วิ่งมาวิ่งมา
ไปแล้วไป
เอฟเอ็กซ์ตายเอ็กซ์ก็ฝากกลับด้วย
โอ้โห
โอ้โห ต้องเปิดทุกมุมเลยว่ะกลับเลย
<laughs>
โอเคงั้น F ดูนี้ F อยู่นี่ไป
เออ
เราจะไปคนเดียวดูก่อน
นั่นคือรอดใช่ไหม
รอดรอดรอด
โอเค
มีห้างมาโชว์อยู่ F แต่คิดก่อนนะ
อะไรนะทางเหรอ มันจะวิ่งมาทำไมอะ
ไม่อยู่แหละไม่เปิดทุกมุมเลยว่ะ
<laughs>
ไม่ยากเกิน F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  กับยานเลยกับยานพร้อมของอ่ะไปอันนี้ไม่ต้องเก็บนะไอ้แฟลชแบงเนี่ย
อ่ะ โอเค ได้ได้ได้ เออ
โอ้โหป้อมปืนดักทางเข้าไปเข้าได้วะ แล้วออกไปไหนเยอะมากไปที่ได้ก่อนนะที่ได้แบบ
ไม่เป็นไรของเยอะอยู่แต่ป้อมปืนเยอะกว่า
ของเหลือ ไปเดินได้เดินได้พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมเนาะโอเคไป
โอ้โหถามแค่นี้จะถามเลย
ไม่รู้หนูง่วงนั่นแหละ
โอ
เออปืน้
ไป
เชี่ย
โอ้โหมีของด้วย งั้นเอฟ
มา
เราจะไปเก็บเอง
สู้ๆนะ
<laughs> รอดไหมโอเค
รอดรอด
ตายไหม
รอดรอด
โอ้
เชี่ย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  โอ้ยชุกโอ้ย เนยอย่าบังพี่
เอามีหมายเอฟ โอ้แย่ แปะ ไม่ไอ้ในไปที่ของล่อหมา ในประเภทแปลงไง
อันนั้นขอโทษเลย <laughs> นายขอโทษหูฟังนายดับอ่ะ
เอ้า เออกลับเมื่อกี้มีเฮดอ่ะพี่เบนตอบไปได้ ไปเนี่ยคือให้ทำได้พอ อะไรอ่ะ
ไม่ดู ปกติเนี่ย
ไอ้แห่เสียน
เลนไหมหรือได้
แล้วแต่เลยที่กบอยู่ให้เนยเลือกเลย
ผมน่าจะปกติ
เทปอะไรดี
มีด่านไหนบ้างไงด่านไหนง่ายพี่เอาด่านนั้นไป
เลนได้ มันไม่ง่ายสองอันอ่ะมันก็อันที่พี่หลงทางมาสองอันอะ
<laughs>
อะไรกันไอ้ที่ว่ายากนี่คือพี่หลงทางใช่ไหมน้องพี่บอกแล้วมันคอนเทนต์
<laughs> ใช่
เร็ว
พี่สงสัยกูต้องกินยาและการหลงทาง
ตามเชื่อกับแต่เอฟทำไม
คอนเทนต์คอนเทนต์
โอเค โอเคตามหมดแล้ว
โอ้ยหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยหมาว่ะเอฟหลังเชื่อนี่ก็หลงทางแล้วนะ
<laughs> อ๋อไอ้เหี้ยกูกดคลิกขวาแล้วมันมีประตูไงกูเลยเดินตามกูเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรา
อยู่หลังเนยเนี่ย
พี่เดินไปไหนอ่ะ
หลังเนยอ่ะ ไปไหนเนี่ย
อ๋อ
ไปกลับเถอะ
ก็ ไปต่อไงนี่ไง
ไหนไปต่อไหน
แต่มันลึกหนูเลยบอกว่าไม่กล้าเดิน
โถแค่นี้พี่ก็ไปกล้าวะ
เออพี่ก็ไม่กล้าหรอก
<laughs> บ่ายสองจะบ่ายสามอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว ไม่ใช่กลับไปเนี่ย
อย่าไปย้อง
งั้นพี่ก็อยู่คนเดียวเลย
โอ้พี่กลับด้วย <laughs> เอ้ยหัวหน้าเราหายไปไหน
ไม่รู้หัวหน้าเรายืนนิ่งอยู่บนยาน
อืม จำเวอร์ชันเดิมไม่ได้แล้วหัวหน้า
มี
<laughs> เนี่ย
ลิงนะ
เร็ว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  รอดรอดรอด
เชียร์เกือบไม่รอดทำไมใช้พวกตีหวดให้ท่านแล้ว
ตัวบาแล้วก็มาเป็นไม้ตีเข้าเนาะ
<laughs>
เอาไปดูดิเอาไปดูเอาไปตีเอาไปตี
ทำไมปิดอะ
เดี๋ยวก็ต้องจับไปกินหรอก
<laughs> เสียงไอ้ทีมเดินหรือเปล่า
ข้างหน้าพี่ เอ๊ะเอ๊ะมันเล็งหนูอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย อืม
อืม
อืมชิบหายแล้วกู ข้างหน้า
ว่างว่าง
แต่พวกอยู่ข้างหน้า
ตายตาย
อีกครั้งเดียวก็จะตายแล้วอ่ะพี่เอมนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย
ไป
แม่งเออแม่งเดินมาตรงกูพอดี
บ๊ายบาย
เฮ้ย บันไดราคา30% เอ้ย30 บาทซื้อดิรออะไร รอของด้วยรอของด้วย ไปไปไป เก็บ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 ไปให้หมดเลย ไป <laughs> เฮ้ยเกือบโดน
งานนี้ต้องมีคนตายเว้ย
ใช่อันนี้ โดนแล้ว เอฟปอเอฟปอเอฟปอมันตายเอฟไปไปกลับบ้านเลย
ไม่น่าเลย <laughs> ทีมมึงรู้ป่ะเมื่อกี้กูได้ยินว่าอะไร
เย้ ป้องกัน
ไม่มีทางตาย
ต่างป้อง